คือปางอะตัดคลิปโดยที่มีอิทธิพลเรื่องของหนังมาเกี่ยวด้วย แบบดูซ้ำหลายรอบดูซ้ำเกิน 10 รอบเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 6 เรื่อง 6 character นะคะ เรื่องแรกเลยก็คือ The Blind Side เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล ตัวละครน่ะมีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะซันดราบูลล็อกหนังไม่ดู over effect พูดถึงเรื่องครอบครัวเรื่องโอกาส แต่หลักๆก็คือชอบซันดราบูลล็อก <laughs> หนังเรื่องที่ 2 The Secret Life of Walter Mitty นะคะลำดับภาพสวย ภาพสวย วิวสวย สวยจึ้งเลย ประกอบของภาพได้จากหนังเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบการเดินทาง การท่องเที่ยว สายเดินทางต้องรู้จักแน่นอน ต่อไปเรื่องที่ 3 Eddie the Eagle เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริง เอ็ดดี้เนี่ยเขาความใฝ่ฝันที่จะเป็นตัวแทนโอลิมปิก เขาเป็นแบบอย่างที่ไม่รู้จักการยอมแพ้ แล้วก็มีความบ้านิดๆนึงนะคะ เรื่องที่ 4 Ready Player One เป็นหนังไซไฟเหนือจินตนาการเข้าไปอยู่ในโลกของเกมเป็นอวตาร หนังดูแล้วแบบไม่ต้องคิดมากถอดสมองออกไปแล้ว happy เรื่องที่ 5 ขอยกให้ Deadpool <laughs> character แบบกวนๆเป็นอมตะ แล้วก็ชอบหันมาพูดกับกล้องบ่อยๆ พูเขาจะมีวิธีคิดที่แบบแตกต่างง่าย แล้วก็มันตรงกับ character เราดี เราก็เลยชอบ Deadpool ที่สุดในจักรวาลมาเวลนะคะ เรื่องสุดท้ายที่ตอนนี้เข้าไปเป็นน้องใหม่ที่ปางชื่นชอบคือ Formula One The Movie หรือว่า F1 The Movie นั่นเองนะคะนำแสดงโดย Brad Pitt หนังเรื่องนี้ให้อะไรกับปางเยอะ เหมือนเป็นคุณครูสอนปางเลย ปางชอบ Sound Effect การเลือกเพลงจังหวะของเพลงหรือบางทีหยุดเพลงเพื่อให้เราอะดำดิ่งเข้าไปในเรื่องไปในเนื้อหาของเขา ชอบบทเขามากๆด้วยนะคะ ช้าคือราบรื่น ราบรื่นคือเร็ว อยากจะให้ทุกคนไปดูกันนะ อันนี้ก็คือ 5-6 เรื่องที่เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของปรางนะคะ ใครมีเรื่องดีเรื่องเด็ดหรือว่าชอบเรื่องเดียวกับปาง หรือว่าเคยดูเรื่องเดียวกับปาง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ไปละสำหรับวันนี้